พระนี่ รู้สึกว่า ยิ่งเก่า ยิ่งขลัง ยิ่งแก่รู้สึกว่า คนยิ่งนิยม แต่ของอันอื่นเก่าๆล่ะคนไม่ใครชอบ ของเก่า มีแต่เขาว่าไม่ทันสมัย ของเก่ามีแต่ถึงยังดี เขาก็ ยังอยู่ในสภาพที่ใช้ได้เขาก็ไม่อยากจะใช้กัน ก็ชอบแต่ของใหม่ชอบแต่รุ่นใหม่ แต่พระเก่า ถ้าหากว่า คนนิยม พระเครื่องนะ ยิ่งเก่าเท่าไร รู้สึกว่า ราคายิ่งสูง พระแก่ คนยิ่งชอบไปกราบไปไหว้ อายุ100กว่าเข้าไปแล้ว คนก็อยากไปเห็นคนก็อยากไปกราบไปไหว้ ยิ่งแก่เท่าไรยิ่งทุกข์มาก ทุกข์เพราะคนอยากกราบอยากไหว้ พระพุทธเจ้าท่าน ไม่อยู่เกิน80 ปี ก็อาจจะเป็นเพราะว่าถ้าหากว่าเกินให้อยู่มากกว่านั้นนะจะเป็นทุกข์มาก คนรู้จักกว้างขวางออกไปกว้างขวางออกไป ไม่มีเวลาที่จะได้พักผ่อน อย่างหลวงปู่หลวงตาอย่างเราเรานี่ อย่างที่เรารู้ๆกันนี่ ก็เรียกก็เกือบจะไม่มีเวลาได้พักผ่อนแล้ว ถ้าหากว่าหลวงปู่ใหญ่เหมือนกับพระพุทธเจ้า อายุเป็นร้อยปีร้อยพันเป็นร้อยเป็นพันปีขึ้นมา ญาติโยมก็จะเป็นทุกข์ เป็นทุกข์เพราะต้องไปกราบไปไหว้ ทุกข์เพราะต้องการไปคอยคิวต้องไปคอยกัน คนที่เข้าไปเต็มก่อนแล้วคนไปที่หลังก็ต้องคอย บางทีคนไปที่หลังยังไม่ทันได้กราบได้ไหว้ยังไม่ทันได้เข้าไปกราบ คนมาที่หลังก็เข้ามาก็ตามมาอีก รู้สึกว่าจะสับสนอลหม่านมากทีเดียว พระพุทธเจ้าท่านจึง80 ปีเท่านั้น ในเมื่อกิจ ของพระพุทธเจ้าที่ทำก็ทำสำเร็จเรียบร้อย กิจส่วนตนกิจส่วน ที่เรียกว่าส่วนสงเคราะห์เวไนยสัตว์ ทำอย่างสมบูรณ์ไม่มีบกพร่อง ได้ทำสมบูรณ์เต็มที่แล้ว พระพุทธเจ้าท่านพิจารณาว่าทำสมบูรณ์ และทีนี้หน้าที่ที่จะอยู่อีกต่อไป ความจำเป็นที่จะอยู่อีกต่อไป ไม่มี เพราะกิจที่ทำได้ทำเรียบร้อยทุกอย่าง กิจที่วางพระศาสนา กิจที่ประกาศพระศาสนา เรียกว่าบำเพ็ญประโยชน์แก่โลก ได้ทำอย่างสมบูรณ์ ภิกษุ ล้วนแล้วแต่เป็นอรหันต มีมากมายไกลกอง ภิกษุณี ล้วนที่เป็นอรหันต์หรือว่าเป็นพระอนาคาสกิทาคาอนาคา ก็มีสมบูรณ์มีมาก นี่มีสมบูรณ์แล้ว แล้วก็ที่อุบาสกอุบาสิกา นี่ผู้ที่เข้าถึงได้ มรรคถึงผล ได้รู้อรรถรู้ธรรม สำเร็จเป็นอุบาสก นี่สำเร็จเป็นอุบาสิกา เป็นผู้ที่เข้าถึงอรรถถึงธรรม ถึงพุทโธ ถึงธัมโมถึงสังโฆ ก็มีมาก นี่เรียกว่ากิจที่พระพุทธเจ้า จะต้องทำได้ทำเรียบร้อยแล้ว กิจที่ทำเรียบร้อยแล้ว นี่ พระพุทธเจ้าก็พิจารณา วางภาระทั้งหมด วางภาระทั้งหมด ตามปกติพระพุทธเจ้าก็ปล่อยวางแล้ว วางแล้ว วาง จนกระทั่ง ยังแต่ความ ที่เป็นพระพุทธเจ้า วางทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรเหลือ ยังแต่จิตที่เป็นพระพุทธเจ้า และทำหน้าที่ของพระพุทธเจ้า ในเมื่อทำหน้าที่ของพระพุทธเจ้าสมบูรณ์ ก็วางหน้าที่นั่น นี่ วางหน้าที่นั่นพระพุทธเจ้าก็วาง พระพุทธเจ้าก็ดับขันธ์สู่ปรินิพพาน คำว่าดับขันธ์ดับขันธ์ไม่ใช่ดับความเป็นพระพุทธเจ้า ดับขันธ์ไม่ใช่ดับความเป็นพระพุทธเจ้า ดับขันธ์นี่ก็หมายถึงว่าขันธ์ทั้งห้า รูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์สังขารขันธ์ วิญญาณขันธ์นี่พระพุทธเจ้าดับขันธ์ไม่ใช่ดับความเป็นพระพุทธเจ้า ความเป็นพระพุทธเจ้านั่นพระพุทธเจ้าไม่ได้ดับ แล้วพระพุทธเจ้า ความเป็นพระพุทธเจ้านั้นไม่มีใครที่จะดับได้ จึงว่าความเป็นพระพุทธเจ้านั้นล่ะเรียกว่า สู่ปรินิพพาน หรือเป็นพระนิพพาน จึงว่าบรรดาเราก็บำเพ็ญหน้าที่กัน ตามหน้าที่ ใครมีหน้าที่ยังไงก็บำเพ็ญกันไปประพฤติปฏิบัติกันไป หน้าที่ของนักบวชเป็นพระเป็นเณร ก็ปฏิบัติหน้าที่ของพระของเณร ให้สมบูรณ์อย่าให้มีความบกพร่อง หน้าที่ของอุบาสกอุบาสิกา ก็บำเพ็ญหน้าที่อย่าให้มีความ บกพร่อง ให้มีความสมบูรณ์ในหน้าที่ นี่ ที่พระพุทธเจ้า มอบหมายให้ทำ มอบหมายให้ประพฤติปฏิบัติ ภิกษุพระพุทธเจ้าก็มอบหมายให้ประพฤติปฏิบัติตามหน้าที่ของภิกษุสามเณรพระพุทธเจ้าก็มอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ ของสามเณร อุบาสกอุบาสิกาพระพุทธเจ้าก็มอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ของอุบาสกอุบาสิกา เราเป็นผู้ที่รับความมอบหมาย รับการมอบหมายจาก พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกันทุกๆคน จึงให้พากันมั่นคงอยู่ในหน้าที่ อย่าพากันบิดเบือน อย่าพากันละเลย หรืออย่าพากัน ทอดทุละในหน้าที่ที่พระพุทธเจ้ามอบหมายให้นั้น ในเมื่อต่างพากันจริงจัง รับผิดชอบในหน้าที่ของตนเอง เราก็จะเป็นผู้บวชเป็นพระที่มีความ สมบูรณ์ ไม่บกพร่องในหน้าที่เราก็จะเป็นผู้ที่สมบูรณ์ ในหน้าที่ของสามเณรไม่บกพร่อง เราก็จะเป็นหน้าที่ เนี่ยปฏิบัติสมบูรณ์ในหน้าที่ของอุบาสกอุบาสิกา ในเมื่อต่างปฏิบัติสมบูรณ์ในหน้าที่ นี่เรียกว่าสร้างเหตุ นี่ไม่บกพร่อง ผลก็ปรากฏ สมบูรณ์ขึ้นที่ใจ เพราะเหตุสมบูรณ์ผลก็สมบูรณ์ พอผลสมบูรณ์คือยังไง ผลสมบูรณ์ก็คือศีลสมบูรณ์ ผลสมบูรณ์คือยังไง ก็คือสมาธิสมบูรณ์ ผลสมบูรณ์คือยังไง นี่ก็ปัญญาของเราสมบูรณ์ผลสมบูรณ์คือยังไง มรรคผลพระนิพพานก็สมบูรณ์ไม่ บกพร่องในจิตในใจของเรา นี่เหตุก็คือปฏิบัติตามหน้าที่ที่พระพุทธเจ้าทรงมอบหมายให้ นี่มอบหมายก็คือวางธรรมมาวางวินัย ให้พระให้เณรบางวางข้อปฏิบัติให้อุบาสกอุบาสิกา นี่มอบหมายให้เป็นข้อปฏิบัติล้วนแล้วแต่เป็นการสร้างเหตุทั้งนั้นสร้างเหตุสมบูรณ์ไม่บกพร่องผลก็จะปรากฏสมบูรณ์ไม่บกพร่องขึ้นที่จิตที่ใจของเรา ความเป็นพระก็จะสมบูรณ์ขึ้นที่ใจ ความเป็นอุบาสกอุบาสิกาก็จะสมบูรณ์ขึ้นที่ใจความเป็นพระอะไรเป็นพระเล่า ก็ใจของเราเป็นพระขึ้นมา ความเป็นสามเณรอะไรเล่าจะเป็นสามเณรที่สมบูรณ์ใจของเราน่ะเป็นสามเณร อุบาสกอุบาสิกาใจน่ะเป็นอุบาสกใจอุบาสิกา ใจเป็นอุบาสกอุบาสิกาก็คือใจมีพระ ใจมีพระพุทโธใจมีพระธัมโมใจมีพระสังโฆ นี่มีพุทโธเด่นชัดในใจ มีธัมโมเด่นชัดในใจ มีสังโฆเด่นชัดในใจ นี่นะนี่ล้วนแล้วแต่เป็นผลของการปฏิบัติหน้าที่ นี่ไม่บกพร่อง ผลของการปฏิบัติหน้าที่ที่พระพุทธเจ้ามอบหมาย นี่ปฏิบัติกันสมบูรณ์ผลก็สมบูรณ์ขึ้นมาเป็นพุทโธเป็นธัมโมเป็นสังโฆขึ้นที่ใจ จึงให้พากันรับผิดชอบอย่าพากันบิดเบือน อย่าพากันทะเลถลาย อย่าพากัน ทอดทุระ พระพุทธเจ้าเป็นพุทธบิดา มีอะไร นี่ก็เหมือนคุณพ่อคุณแม่มอบหมายให้ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับพ่อแม่มีอะไร มีไว้เพื่อลูกมอบหมายให้ลูกทั้งนั้นยังบางทียังไม่ทันตายก็ทำพินัยกรรมแล้ว นี่ ก็เรียกว่า พระพุทธเจ้าก็เช่นเดียวกันมีอะไรที่จะเป็นประโยชน์นี่แก่บุตรแก่ธิดาพระพุทธเจ้าก็มอบหมายสิ่งนั้นๆนี่ให้เป็นสมบัติแก่บุตรและธิดา อะไรจะเป็นสมบัติที่ดี อย่างที่เรียกว่าพระราหุล นี่พระพุทธเจ้าเสด็จพระกบิลพัสไปโปรดนางปยุรญาต ไป นี่พระนางพิมพาก็ให้ลูกชาย คือพระราหุลนั่นละ ราหุลกุมารไปขอสมบัติ เพราะสมบัติ พระพุทธเจ้าเสด็จออกบวช ยังไม่ทันได้มอบหมายให้ท่านผู้หนึ่งผู้ใด นี่พระนางพิมพาก็ไม่ใช่บอกให้ลูกชายนั่นละ ไปขอราชสมบัติแก่พระบิดา นี่พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ให้อันนั้น นี่ท่านมอบข้อปฏิบัติให้ อริยทรัพย์เป็นทรัพย์ที่ประเสริฐ นี่เราก็เหมือนกัน พระพุทธเจ้ามอบนี่ อริยทรัพย์ทรัพย์ที่ประเสริฐให้เป็นสมบัติแก่เรา ไม่ใช่ทรัพย์ที่ประเสริฐนั่นพระพุทธเจ้ามอบหมายให้เฉพาะ พระราหุลราชบุตรเท่านั้น นี่พระพุทธเจ้ามีความสม่ำเสมอ มีความมาเมตตาเหมือนกับบุตรเหมือนกับธิดาทั่วไปหมด บรรดาเราก็เช่นเดียวกัน พระพุทธเจ้าก็มอบอริยทรัพย์คือข้อปฏิบัตินี่ที่จะยังอัดยังทำ นี่ให้เกิดให้มีขึ้นที่จิตที่ใจ ข้อปฏิบัติที่จะยังพุทโธธัมโมสังโฆให้เกิดให้มีให้เด่นให้ชัดขึ้นในจิตในใจของเรา พระพุทธเจ้ามอบหมายมอบให้บรรดาเราโดยทั่วถึงกัน ไม่ใช่พระพุทธเจ้ามอบอริยทรัพย์มอบให้เฉพาะพระราหุลราชบุตรเท่านั้น เรานี่พระพุทธเจ้าก็ทรงเมตตาเหมือนกันหมด นี่ไม่มองทะเน อันนั้นเป็นญาติสายโลหิตอันนั้นไม่ใช่ใช้ญาติสายโลหิตไม่เป็นอย่างนั้น จึงเรานี่ให้พากันมีความภูมิใจ ว่าเรานี่เป็นผู้ที่โชคดีด้วยกันทุกๆท่าน เกิดมาในชาตินี้มีโอกาสได้เป็นบุตรเป็นธิดาของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเมื่อเป็นบุตรเป็นธิดาของสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ามีอะไรมีอะไรพระพุทธเจ้าก็มอบสมบัตินั้นให้แก่บรรดาบุตรและธิดาทั้งหลาย จึงให้พากันรักษาเอาไว้คำว่าศีลเรามีความบกพร่องตรงไหนก็ให้แก้ไขตรงบกพร่องนั้น ศีลตรงไหนศีลข้อไหนสิกขาบทไหนเราสมบูรณ์ดีแล้วก็รักษาความสมบูรณ์นั้นให้คงให้ทรงความสมบูรณ์อยู่อย่างนั้น นี่อย่าให้เสียหายไป สมาธิของเรามีความมั่นคง มีความแน่วแน่ ไหนมั่นคงแค่ไหนเพียงไร นี่ ถ้าหากว่ายังไม่มีความแน่วแน่มั่นคงก็ให้มีความพยายาม นี่กระทำให้มากกระทำให้ยิ่งในเมื่อมีการกระทำให้มากการกระทำให้ยิ่งพอสมาธิของเราก็แน่นหนามั่นคงขึ้น ตั้งมั่นขึ้นเพราะข้อปฏิบัตินี่เพราะความเพียรและเพราะความพยายามของเรา ก็มั่นคงขึ้นมา และก็มีที่จะมั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไป คณิกะสมาธินี่มีความมั่นคงชั่วขณะ อุปจารสมาธิมีความมั่นคง หนัก แน่นยิ่งขึ้นไป อัปปนาสมาธิมีความ แน่นหนามั่นคงอย่างยิ่ง มีความแน่นหนามั่นคง นี่เต็มที่ คำว่าแน่นหนามั่นคงเต็มที่คือเป็นอย่างไร นี่โลกธาตุอันนี้ไม่มี นี่ผมขนเล็บฟันหนัง นี่ดินน้ำลมไฟกองอยู่ทั้งกอง นี่แต่ขณะจิตของเราเข้าอัปปนาสมาธินั้น นี่กองดินกองน้ำกองลมกองไฟที่กองอยู่นี่ จะไม่มีความรู้สึก ว่ามีกองดินกองน้ำกองลมกองไฟอยู่ นี่ไม่มีความรู้สึกว่ามีกองดินกองน้ำกองลมกองไฟ แต่จิตนั้น ยังมีความรู้สึกเด่นชัดอยู่ว่าเป็นจิตนี่ว่ายังมีความ เด่นชัดอยู่ว่าเป็นความรู้มีความรู้อยู่อย่างนั้นเดินเหมือนก็ไม่ได้เดิน เดินเหมือนก็ไม่เดินเพราะไม่มีอะไรเดินจิตไม่ได้มีขานี่นั่งก็เหมือนก็ไม่ได้นั่งเพราะจิตไม่มีสรีระจะนั่ง อัปปนาสมาธินี่แน่นหนามั่นคงอยู่ภายในจิตจริงๆในเมื่อแน่นหนามั่นคงอยู่ภายในจิตแล้ว ความรู้สึกที่จะออกไปข้างนอกรับรู้ว่าเรามีร่างกาย เรารับรู้ว่าเรามี เรามีอยู่เรานั่งอยู่หลายคน นี่ไม่มีมีแต่จิตอันเดียวนี่อัปลักษณะของอัปปนาสมาธิ เราบำเพ็ญได้แค่ไหนเพียงไร ถ้าหากว่าเรายังมีความสมบูรณ์ดีแล้วก็รักษาระดับความเพียรของเราให้คงไว้ความรักษาระดับความเพียรของเราให้คงไว้ สมาธิของเราก็สมบูรณ์คงที่สมาธิของเราก็สมบูรณ์เต็มที่คงที่ไว้อัปปนาสมาธิของเราก็แน่นหนามั่นคงอยู่นี่ไม่เสื่อมเสียไปไหน นี่ จึงว่าเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องประพฤติปฏิบัติ เรียกว่าเป็นผู้ที่มีกตัญญูต่อพุทธได้ต่อพระพุทธต่อพ่อต่อแม่ มีกตัญญูต่อพุทธบิดา มอบหมายหน้าที่ให้ทำ เราก็ตั้งอกตั้งใจทำไม่เกเร ไม่เป็นลูกเกเรไม่เป็นเด็กเกเรไม่เป็นพุทธบริษัทที่เกเร เนี่ยยุคนี้เขาว่าเด็กชอบเกเรยุคนี้ชอบเขาว่าเด็กชอบไม่ใครจะฟังความคุณพ่อคุณแม่ เราว่ามันไม่ฟังความมาแต่พ่อแต่แม่มันนู่นน่ะ เราชอบพูดว่ามันไม่ฟังความมามันเกเรมาแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่สนใจในการที่จะในไป รักษาศีลไม่สนใจในการที่จะทำจิตให้เป็นสมาธิไม่สนใจในการที่จะพิจารณานี่สิ่ง ที่มีในโลกนี่ที่เขาสมมติกันว่าเป็น อะไรต่ออะไร ไม่พากันพิจารณา ในเมื่อไม่พากันพิจารณาก็พากันลุ่มหลงมัวเมาในเมื่อพากันลุ่มหลงเพราะไม่พิจารณาก็พากันลุ่มหลงและก็มีแต่ที่จะแข่งขันทะเยอทะยานเพื่อได้สิ่งที่เจ้าของลุ่มหลงนั่น นี่เดี๋ยวนี้มันเกเรมาแต่ผู้ใหญ่ ในเมื่อผู้ใหญ่เกเรเสียแล้วแล้วเด็กมันจะไม่เกเรยังไง พ่อปูแม่ปูแม่ปูพ่อปูมาชอบติลูกมันว่าเดินเซซ้ายเซขวา นี่เดินเนี่ยไม่ตรงสักที แม่คนเราเดี๋ยวนี้นี่ชอบไอ้มันจะเป็นลักษณะพ่อปู นี่ลักษณะแม่ปูชอบแต่ติแต่เด็กเล็กเด็กน้อย นี่เราเป็นผู้ใหญ่ นี่ถ้าหากว่าเราเป็นแบบฉบับที่ดีลูกมันก็ต้องได้รับแบบฉบับที่ดีนั่นถ้าหากว่าเราเป็นพ่อเป็นแม่แต่เป็นแบบฉบับที่ เซซ้ายเซขวาเป็นแบบฉบับที่เรียกว่าตกเกโตเล แล้วลูกของเราจะให้คงเส้นคงวา แล้วลูกของเราจะเป็นไม่เกจะไม่เกไม่เรไม่ได้ นี่จึงว่าเป็นหน้าที่ของเรา ที่พระพุทธเจ้ามอบหมายให้ประพฤติปฏิบัติในเมื่อพระพุทธเจ้าสิ่งที่พระพุทธเจ้ามอบหมายให้ประพฤติปฏิบัตินั้นเป็นแบบฉบับที่ดีทั้งนั้น พระ ปฏิบัติตามหน้าที่ที่พระพุทธเจ้ามอบหมายพระก็เป็นแบบฉบับที่ดีสามเณรก็เป็นแบบฉบับที่ดีนี่ด้วยใครมาให้ ปฏิบัติได้ ประพฤติปฏิบัติตามใครมาทีหลัง ก็ได้แบบฉบับที่ดีเป็นหลักการดำเนินหลักการประพฤติปฏิบัติอุบาสกอุบาสิกาใคร มาทีหลังใครเข้าวัดเข้าวาทีหลังก็ได้แบบฉบับที่ดีแล้วลูกเต้าก็ได้แบบฉบับที่ดีด้วย เดี๋ยวนี้ส่วนมากมองแล้วไม่ใครจะปฏิบัติไม่ใครจะรับผิดชอบในหน้าที่ของเจ้าของเองแบบฉบับทางของพระก็รู้สึกว่าจะไม่ใครจะตรงต่อไม่ใครจะตรงตามถนนหนทางเซไปซ้ายเซไปขวาเซไปหาลาภเซไปหายศเซไปหาความยกย่องสรรเสริญเซไปตามความโลภของเจ้าของเซไปตามความหลงของเจ้าของนั่น